กราบสวัสดีครับ ผมเด็กชายธนพงศ์มณีรัตน์นะครับ แล้ววันนี้ผมมาส่งงานวิชา application ดนตรีนะครับสำหรับ application ที่ผมเรียกในวันนี้ก็คือ YouTube นะครับสำหรับวิธีการใช้งานก็กดเข้าไปในแอปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Beats Beats นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่ามี Beats หลายแบบเลยครับ ตามที่ผมแปะไว้ให้อ้าวผมลืมไปครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เพลงที่ผมเพิ่งแต่งเองนะครับสำหรับเอ่อตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ application ดีๆนะครับ ที่ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วก็คือ application YouTube นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในตารางที่อาจารย์บอกว่าให้อธิบายเรื่องแอปด้วยใช่ไหมครับ application YouTube นะครับ เกิดถ้าพูดว่า application YouTube เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้เลยนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่วันนี้ผมก็จะมาพูดตามที่อาจารย์สั่งนะครับ ก็คือ application YouTube เนี่ยคือเว็บไซต์นะครับ ที่ให้บริการแลกเปลี่ยนภาพวิดีโอนะครับ ระหว่างผู้คนใช้ได้ฟรีนะครับ โดยนำเทคโนโลยีของแป๊บนึงนะครับเอ่อ Google Play Store นะครับ มาใช้งาน แล้วก็โปรแกรมภาพตัดต่องานนะครับ มาใช้วิดีโอ โดยผู้ใช้สามารถเข้าดูวิดีโอต่างๆ พร้อมทั้งเป็นผู้อัปโหลดวิดีโอผ่านทาง YouTube ได้ฟรีครับ เป็นสมัครสมาชิกผู้ใช้และสามารถสามารถเป็นสมาชิกได้ด้วยเนี่ย โอ้โห แอปนี้โคตรดีอ่ะอ่ะทุกคนก็รู้แล้วนี่ ทุกคนก็เคยใช้ใช่ไหม แต่ว่าอาจารย์ก็อยู่ในงานเนี้ย อาจารย์แกสั่งก็เลยบอก แล้วก็ใช้สามารถใช้เนี่ย สร้างภาพวิดีโอเข้าไปแบ่งปันภาพวิดีโอให้กับผู้อื่น หรือว่าแต่หากไม่ได้สมัคร อ๋อ YouTube อือฮึก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเรียนรู้ได้จากในนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ เกิดถ้าเข้าไปดูแล้ว ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงว่ามันเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมนะครับ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีนะครับ ก็อย่าไปทำตามนะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เอ้ย เดี๋ยวผมบอกเอง ไปอ๋อและ application ที่ผมเลือกมา เอ้ย อันนี้นะครับก็คือผมจะมาแต่งเพลงนะครับ ตาม beat Fireworks Family มีใครบนฟ้าที่มองลงมาตรงนั้นที่ทำให้ใจฉันกระวนกระวายคล้ายว่ามันกำลังลา ลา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  คล้ายว่ามันกำลังลา ที่เธอมองลงมาจากตรงนั้น ที่ทำให้ใจดวงนี้เต้น กระวนกระวาย คล้ายว่ามันกำลังรัก นานานา ใจดวงนี้มอบให้ไป เธอรับมันได้ไหม ถ้าเธอใจดวงนี้ที่มอบให้ไป เธอจะรับมันได้ไหม ฉันไม่ใช่คนดีที่สุด คนที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุด ฉันเองจะทำให้ดีที่สุดในแค่เพื่อนที่แค่พี่คนพิเศษสำหรับเธอ แต่เธอจะหมดเหตุกัน เธอจะรับมันได้ไหม ไม่ว่า I and you ไม่ว่า I miss you Messenger ไม่ว่า I used to ฉันจะดูมันทุกวันคอยอยู่ข้างๆเธอต่อไปทุกวัน ทุกๆคืนเราจะมองดูดวงดาราส่องประกายอยู่บนชายฟ้าจะใช้ส่องประกายดวงดาวที่ส่องประกายแจกจ้า ทุกค่ำคืน ไม่ว่าฉันมองไปตรงไหน บนท้องฟ้าฉันเห็นเธอเป็นดวงดารา เห็นเธอเป็นดวงดารา หวังว่าเธอจะมองลงมาอย่างนั้น เพราะฉันจะอยู่ข้างๆเธอไม่หายไปไหน ไม่หายไปไหนฉันไม่ห่างเธอจะไม่หายไหน ฉันไม่หายไปไหน ฉันจะอยู่ข้างๆเธอ อยู่แบบนี้และอยู่ตลอดไป ไม่ว่าใครว่ายังไง ฉันไม่สนใจ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ฉันเองก็ไม่ได้สนใจ เคยมีคนบอกเอาไว้ว่า การที่เราจะเป็นคนที่พิเศษ คือการที่เราต้องเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่พิเศษ แค่นี้มันก็พิเศษมากเกินไปแล้ว มากพอไปแล้ว แค่เราต้องเชื่อว่าเราเป็นคนพิเศษ เราเป็นคนพิเศษ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป นานแค่ไหนเรายังคงรักเรื่อยไปไม่ว่าใครจะมาขัดขวางความรักที่มอบให้ไป ให้เธอ และนิยายเรื่องนี้ก็จบ ลงด้วยดีขอบคุณที่รับฟังและขอให้สมหวังในความรักนะครับ